สวัสดีครับ คุณภานุพงศ์แล้วก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ คุณโจนะฮะ
ครับ
คุณโจเนี่ยผมจำได้เลยวันที่ไป สมัคร ที่ศาลาว่าการตรงดินแดง พอจับเบอร์กันได้ปุ๊บคุณโจเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวจากวันนั้นสิบกว่าคน ที่สื่อทุกสำนักเนี่ยเวลาเขาใส่ภาพเนี่ยเขาจะแบล็งภาพของคุณเอาไว้ <laughs> เขาจะมีแต่เบอร์ห้าแต่หาภาพของคุณไม่เจอ
ครับ
เรียกว่าเป็นตัวละครลับ
ครับ
แล้วค่อยมาทีหลังเหมือนกับกกต.ทางกทม.เขาส่งภาพกันอ่ะเขาถึงจะได้ภาพของคุณอ่ะมาใส่ในกราฟิกของสื่อแต่ละช่อง
ครับ ครับ
โอ้เรียกว่าเป็นตัวละครลับจริงๆนี่ครั้งแรกในการเมืองเลยป่ะฮะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าผมจะเป็นอาวุธลับทางการเมืองเนี่ย ที่จะปฏิรูปการเมืองไทยไปตลอดกาลเลยนะผมว่า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณโจนี่เป็นคนที่ชอบ
นะครับ อันนี้ผม
ชอบการมีส่วนร่วมด้านการเมืองหรือว่าติดตามข่าวสารหรือว่าเคยมีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองก่อนหน้านี้ไหมฮะ
จริงๆเนี่ยบอกตามตรงว่าผมอ่ะไม่ได้ชอบการเมือง แต่ผมอ่ะเป็นผู้บริหารผมชอบที่จะแก้ปัญหา ดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
สิ่งที่ผมเสนอตัวเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะมาแก้ปัญหาให้กับประชาชนมากกว่า
อืม
นะครับ
แนะนำให้ให้ผู้ชมรู้จักหน่อยได้ไหมฮะคุณโจฮะ
ดังนั้น ครับ
แนะนำแนะนำตัวให้คนรู้จักนะฮะ
ผมนะครับ เอ่อก็คือนายวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะนะครับ ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ผู้สมัครอิสระเบอร์ห้านะครับ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
เป็นเอ่อที่ปรึกษาด้านการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ทำงานเป็นผู้จัดการเอ่อโครงการมากว่าสิบปีนะครับ ผมเป็นผู้บริหารจัดการมืออาชีพนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขอมาฝากตัวเป็นนักการเมืองฝึกหัดกับทุกท่านด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
อืมตอนที่เราเราตัดสินใจที่จะลงสมัครผู้ว่ากทมเนี่ยฮะคนรอบข้างว่ายังไงเพื่อนว่ายังไงบ้างฮะ
จริงๆเนี่ยผมวางแผนมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะ
ฮะ
ตั้งแต่คุณหม่อมสุขุมพันธ์เลย นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเขาออกไปแล้วเนี่ย ผมจะลงสมัครละ
ครับ
นะครับ ผมบอกเขาไว้บอกเพื่อนๆเนี่ย ผู้คนก็จะขำๆแล้วคิดคิดว่าพูดเล่น
เออเออเออ เออเออ
จนถึงวันเนี้ยผมตัดสินใจตื่นเช้าเนี่ยไปสมัคร ผมโทรไปถามกกตว่าต้องการเอกสารอะไรบ้าง ผมไปสมัครเลย นะครับ
เออ อ๋อจริงๆวางแผนมาหกเจ็ดปีแล้ว
วางแผนไว้นานแล้ว ใช่ครับผม
แล้วระหว่างหกเจ็ดปีคุณโจก็ทำธุรกิจไปด้วยแล้วก็ศึกษาปัญหาพื้นฐานของกรุงเทพไปด้วยอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับผม อย่างเช่นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในกรุงเทพที่เราคุยกันเนี่ย ผมก็จะไปดูนโยบายจากต่างประเทศ ว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีนโยบายแก้ไขปัญหายังไงนะครับ
อืม
แล้วผมก็ดูว่าอันไหนเนี่ยมันน่าจะมาประยุกต์ใช้กับคนกรุงเทพได้นะครับ
อืมอืม
ก็เลยถอดแบบมาเป็นนโยบายที่ผมกำลังจะนำเสนอตรงนี้แหละครับ
อืมอ่ะก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเรื่องนโยบายฮะคุณโจฮะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณโจอิสระและณปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่เนี่ยก็ช่วงปลายเดือนเมษายนคุณโจยังไม่ได้ลงพื้นที่หาเสียงใช่ไหมก็จะจะแนะนำตัวโปรโมทนโยบายผ่านทางออนไลน์เท่านั้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ และเห็นว่ามีคนที่ดูนโยบายคุณโจ
ใช่
แล้วชื่นชอบ แล้วติดต่อคุณโจมา เพื่อที่จะบอก เดี๋ยวผมพาลงพื้นที่ ผมจะไปช่วย อย่างนั้นเลย
ใช่ครับผม จริงๆเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณเขามากเพราะว่าเขาเป็นเหมือนเป็นนักการเมืองรุ่นพี่ที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น
อืม
นะครับเขาโทรมาว่าเขาจะมาช่วยตอนแรกผมก็ยังแปลกใจอยู่ว่ามาจากระนองเลยนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วเขาบอกว่าผมอ่ะชอบผลงานคุณ ผมอ่ะชอบอยากให้คุณอ่ะได้ได้ดีในทางการเมืองเพราะต้องการคนรุ่นใหม่
โอ้โห
นะครับมามามาแทนที่นักการเมืองรุ่นเก่าที่มีวิสัยทัศน์ที่มีความสามารถเนี่ยอย่างเงี้ยเขาชอบเขาก็เลยบอกจะมาช่วยผมครับ
ฮะ อื้อหือ คุณโจอายุเท่าไหร่นะ ขออภัย
ปีนี้อายุสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า โอ้ แล้ว แล้วเขาชื่นชอบนโยบายอะไรของคุณโจ อ่า ลงรายละเอียดเรื่องนโยบายกันหน่อย
นโยบายเนี่ยเนื่องจากว่าคอนเซปต์ของผมเนี่ยเป็นบางกอก Smart City นะครับ
อืม
ซึ่งนโยบายทั้งหมดมันจะมีเจ็ดมิติ ไอ้ Smart City เนี่ยมันจะเป็นการนำเทคโนโลยีมาพัฒนา
ครับ
เมืองยุคใหม่ นะครับอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาได้อันดับหนึ่งเลยไทเปซูริกนะครับพวกนี้เขาใช้คอนเซปต์ของนโยบาย Smart City มาพัฒนาเมืองผมเนี่ยก็นำรูปแบบกรอบนโยบายเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับคนกรุงเทพมันเป็นสิ่งที่
อืม ครับ
พี่คนนั้นเขาเห็นเขาบอกเฮ้ยใช่เลย คุณเราอยากได้แบบนี้เราไม่ได้อยากจะได้นโยบายเดิมๆที่ยี่สิบปีก่อนเป็นยังไงยี่สิบปีหลังเป็นอย่างนั้นเราไม่อยากได้นักการเมืองที่ไร้วิสัยทัศน์นะครับก๊อปปี้แต่นโยบายที่เคยใช้มาแต่ก่อนมานะครับดังนั้นเนี่ยพอเจอคำว่าบางกอก Smart City เขาก็ไป search ในเน็ตนะครับพอทุกคนอยากรู้เขาไป search ในเน็ตเขาก็จะเห็นว่ามันเป็นทิศทางที่ถูกต้อง นะครับผมขอขยายความเพิ่มด้วยนะครับว่านโยบายผมเนี่ยนอกจากเรื่อง Smart City เนี่ยผมยังเอา ความเป็นผู้จัดการผู้บริหารนักบริหารส่วนตัวเนี่ยมาใส่ให้กับทางกรุงเทพด้วยนะครับเช่นผมจะมีวิสัยทัศน์เนี่ยให้คนกรุงเทพเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ
อืม
ผมเป็นลูกจ้างเหมือนคนกรุงเทพเนี่ยจ้างผมมาเป็นผู้จัดการ
อืม
ทุกเดือนผมมีหน้าที่นำเสนอรายงานประจำเดือนผ่าน live streaming กันสดๆให้คนกรุงเทพได้พูดคุยติชมกันดังนั้นเนี่ยทุกนโยบายเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าผมทำอะไรหรือนะครับถ้าถนนมันพังฟุตบาทมันไม่เรียบร้อยน้ำท่วมขังคุณแจ้งปัญหาร้องเรียนมานะครับ เดี๋ยวผู้จัดการคนนี้จะคอยติดตามผลดำเนินการให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดในรูปแบบของการเมืองรูปแบบใหม่ที่มีผลติดตามได้ทุกเดือนนะครับแล้วก็ในส่วนของวิสัยทัศน์ที่ผมคิดว่ามันควรจะมีก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับอย่างเช่นกฎหมายบริหารจัดการขยะเนี่ยนะครับทุกคนต้องแยกขยะต้องทิ้งขยะให้ตรงเวลาต้องเสียค่าบริหารจัดการขยะตามจำนวนขยะที่ประชาชนสร้างนะอันนี้ผมลอกมาจากไต้หวันนะครับ
อืม
ขยะเนี่ยลดได้แน่ๆเพราะอะไรเราลดปัญหาเราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ที่ประชาชนที่เป็นผู้สร้างขยะเนี่ยโดยตรงนะครับไต้หวันเนี่ยเขาลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ของไทยเนี่ยไม่รู้บริหารจัดการยังไง เพิ่มขึ้นปีละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับหรือเรื่องของกฎหมายจราจรนะครับผมก็จะนำเทคโนโลยีมาช่วยออกใบสั่งออนไลน์อย่างเดียวไม่พอ
อืม
ต้องตัดแต้มขับใบขับขี่ออนไลน์ด้วยนะครับติดเครื่องวัดความเร็วให้ครอบคลุมอันเนี้ยผมลอกมาจากประเทศญี่ปุ่นนะประเทศยุโรปประเทศที่มีอุบัติเหตุทางท้องถนนต่ำนะครับ
อืม
แก้ปัญหาที่ต้นเหตุแก้ที่คนไร้วินัยจราจรนะครับไร้จิตสำนึกนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาตายปีหนึ่งสามคนต่อประชากรหนึ่งแสนคนส่วนของไทยเนี่ยอยู่ที่สามสิบสองคนต่อประชากรแสนคนดังนั้นเนี่ยถ้าเราบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันต้องลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
อืม
นะครับแถมการบังคับใช้กฎหมายจราจรเนี่ย
อืม
มันยังแก้ปัญหาจราจรด้วยจับและยึดใบขับขี่พวกจอดรถในที่ห้ามจอดให้หมดการจราจรก็จะคล่องตัวนะครับแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
อืม
นะครับ ส่วนที่ผมจะเสริมเข้ามาอีกก็คือเรื่องของการบังคับใช้เลนรถสาธารณะหรือบัสเลนนะครับต่างประเทศเนี่ยเขาเน้นตรงนี้มากเพราะอะไรมันจะช่วยแก้ปัญหาจราจรที่ต้นเหตุของปัญหาคือทำให้คนเนี่ยลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล นะครับอันนี้คือต้นเหตุของการรถติดนะครับดังนั้นเนี่ยคนก็อยากจะสบายแต่ถ้าขึ้นรถบัสขึ้นรถเมล์เนี่ยต้องไปโหนเบียดแน่นๆแล้วยังต้องรถติดอีก
อืม
ใครมันก็อยากไม่อยากจะขึ้นดังนั้นเนี่ยประเทศสิงคโปร์นะครับหรือออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้มีบัสเลนคุณก็คือรถไปจอดที่จุดจอดแล้วจรนะครับอาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือจะเป็น
อืม อืม
อาคารจอดรถแล้วเราก็จะมีรถบัสบริการให้คุณนะครับพร้อมกับวิ่งอยู่บนบัสเลนใครไม่อยากรถติด เชิญมาใช้บริการรถบัสเลนนะครับวิ่งฉลุยฉุยคนเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยข้อดีมันคืออะไร ลดการใช้พลังงาน และอะไรฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็จะลดลงเพราะเรารู้ว่าปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเกิดจากรถยนต์เป็นส่วนใหญ่นะครับนี่ก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ นะ ครับ
bus lane จริงๆเราก็มีนะคุณโจใช่ไหมมีป้ายติดแล้วก็มีช่วง
แต่
bus lane เวลานี้ถึงเวลานี้แต่ถึงเวลาเนี่ย คนไม่รู้อะมันคือ bus lane ก็วิ่งกันตามปกติเพราะเพราะรถมันล้นถนนเนี่ย
ก็เพราะว่าเราอ่ะ ไม่แต่ถ้าเราบังคับใช้กฎหมายเนี่ยอย่างต่างประเทศถ้าคุณวิ่งเข้ามาเฉียดนิดนึงนะคุณโดนปรับโดนตัดแต้มแล้วนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราบังคับใช้กฎหมายมันคือคำตอบไง แต่ของเราเนี่ย
อืม
ไม่บังคับใช้กฎหมายมันก็เลย
อืมอืม
ไม่มีปัญหาที่ถูกแก้ไขอะไรสักเรื่อง
เหมือนไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
นะครับแล้วก็
ไม่ศักดิ์สิทธิ์คนก็ไม่กลัว
จะ ว่าไม่ คำว่าศักดิ์สิทธิ์มันก็ดูไม่ใช่ไม่ไม่บังคับใช้ดีกว่าคือ
อืม
คือผมอะเชื่อว่าการบังคับใช้เนี่ยมันมันคือสิ่งที่ถูกต้องไม่งั้นเราจะตราตรากฎหมายมาทำไมถูกไหมครับแต่ถ้าบอกว่ากฎหมายมันล้าสมัยเราก็มาปรับแก้ให้มันถูกต้อง นะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ผมยังงงเลยว่าไม่มีผู้สมัครคนไหนเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์อะไรแบบนี้ ออกมาให้ผมเห็นเนี่ยไม่ว่ากี่สิบปีเนี่ยมันก็เหมือนเดิม
เรื่องไหนฮะเรื่อง bus lane นะฮะ
ผมทนไม่ไหว เรื่องการใช้กฎหมายเรื่องอะไรที่พวกเนี้ย
อ๋อ
ไม่ไม่บังคับเลยคือผมยังสงสัยแล้วว่า เขามีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ที่บ้านเขามี Google หรือเปล่า
อืม
เขาได้เคยไป search ดูไหมว่าประเทศอื่นเขาแก้ปัญหายังไงเขามีนโยบายแก้ปัญหายังไง ผู้ว่าบางคนเรียนจบต่างประเทศนะปริญญาโทผมจบปริญญาตรี เฮ้ยทำไมนโยบายเหมือนยี่สิบปีก่อนเลยเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ละอะไรคือวิสัยทัศน์ของเขา นะครับ ที่ปัญหาที่เราเจอเหมือนเดิมๆซ้ำๆเนี่ยคืออะไร ผู้ว่าสามสิบคนคุณคิดดูเองแล้วกัน รณรงค์ส่งเสริมการ จัดการขยะ ทุกคนรณรงค์หมด
อืม
เฮ้ย ยี่สิบปีแล้วคุณ มันเพิ่มขึ้นทุกปี มันต้องแก้ไขอะไรไหม นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย ถามว่าทำไมปัญหามันค้างอยู่เดิมๆแบบนี้มาหมด เพราะ นักการเมืองเราเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง
คุณโจนิดนึง
ผมจึงต้อง
ผมอันนี้ผมผมผมอีกมุมหนึ่งนะอย่างอย่างท่านนโยบายเรื่องจัดจัดเก็บ
ครับ
จัดเก็บเขาเรียกค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะใช่ไหม
ครับ
สร้างขยะเยอะค่าใช้จ่ายประชาชนก็ต้องจ่ายเยอะเอาอีกมุมหนึ่งเอ๊ะประชาชนบางคนเขา รายได้ไม่พอจะกินนะฮะ แล้วพออุ้ยจะไปเก็บค่าจัดการขยะอีกมันจะไปส่งผลเป็นปัญหาลูกโซ่ลามไปถึงปัญหาปากท้องของเขาอีกหรือเปล่า
คือจริงๆทุกวันนี้เราก็มีค่าเก็บขยะอยู่นะ
อืมใช่ใช่เรามีแต่ค่าเก็บขยะค่าจัดการขยะ
แต่ว่า ฉะนั้นเนี่ย เรามีอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ยุติธรรมคือมันเท่ากันหมดคนที่
อืม อืม
มีขยะมากก็จ่ายยี่สิบบาทคนที่มีขยะน้อยก็จ่ายยี่สิบบาทดังนั้นเนี่ยผมถามถ้าคนที่เขาบอกว่ามีค่าครองชีพต่ำผมก็ไม่คิดว่าเขาอ่ะจะไปซื้อของให้เกิดขยะเยอะหรอกเพราะเขาก็คงจะใช้จ่ายอย่างอย่างสมเหตุสมผลฉะนั้นขยะเขาก็ไม่น่าจะเยอะดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าจะเก็บค่าขยะร้อยบาทพันบาทนะครับก็คืออย่างของไต้หวันเนี่ยเขาก็ซื้อถุงขยะ
อืม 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 อืมอืมอืม
ถุงขยะใบหนึ่งอาจจะห้าสิบตังค์บาทหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ
อืม
คุณคุณก็ต้องยังไงคุณก็ต้องซื้อถุงขยะอยู่แล้วถูกไหม ฉะนั้นคุณก็ซื้อถุงขยะถือว่าเป็นการ จ่ายค่าบริหารจัดการซะ
อืม
นะครับก็ทำให้มันสมเหตุสมผลแล้วกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นแนวคิดที่คิดว่าควรจะมาปรับใช้
อืมอืม ครับ
นะครับแต่ในรายละเอียดเนี่ย ผมก็คงต้องคุยกับ ที่ผู้ที่ปรึกษาที่มีความรู้ของทางทางเขตของกทมเนี่ยผมว่าเขามีข้อมูลที่ดีกว่าแน่นอนนะครับ
อืม ใช่ใช่ อืมอันนี้คือนโยบายโดยรวม
ก็ยังไม่หมดอีกยังไม่หมด
นะฮะ เออเออ
<laughs> มีอีกเยอะ ที่คือของผมอ่ะ
อ่ะ
มันแตกต่างกับคนอื่นเหลือเกินจนแบบเฮ้ยผมอยู่บนโลก โลกที่ทนเขาไม่ไหวแล้วผมเลยต้องออกมา
เดี๋ยว คุณโจคุณโจบอกแตกต่างนี่เอาผมขอฟังเรื่องเรื่องทางเท้าที่ทำมาหากินนโยบายคุณโจหน่อยส่งเสริมแก้ปัญหายังไง
อ่ะถ้าทางเท้ากับที่ทำมาหากินเนี่ยจะคล้ายกันผมไม่รู้นะใครลอกใครแต่ถ้าคุณไปดูวันที่ลงลงใน
อืม อืมอืม
Facebook เนี่ยผมลงก่อนคนอื่น ผมเนี่ยอ่าจริงๆผมอ่ะไม่รู้ว่าขนาดผมเปิดตัวเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ผมยังมีนโยบายลงก่อนผู้สมัครคนอื่นนะเรื่องเรื่องทางเท้าเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะผมก็ไม่ชอบเรื่องของการหาบเร่แผงลอยที่ผิดกฎหมาย
<chuckles> อืมอืม
นะครับผมต้องมองอย่างนี้นะเพราะบางที่เป็นจุดผ่อนผันดังนั้นอ่ะสิ่งที่ผมจะแก้ไขปัญหาก็คือ
อืมอืม
ชุมชนจะต้องคุยกับหาบเร่แผงลอยว่าตรงจุดนั้นน่ะ ควรจะผ่อนผันหรือเปล่า นะครับถ้าสมมุติชุมชนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้มันเกะกะขวางทางจราจรขวางทางสัญจรนั่นหมายความว่าเราจะต้องย้าย จุดหาบเร่แผงลอยไปที่อื่นแต่ถ้าชุมชนบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรตรงนั้นน่ะควรจะเป็นหาบเร่แผงลอยดังนั้นเราก็ทำจุดผ่อนผันให้เขาอันนี้มันถูกกฎหมายแต่ถ้ามันต้องย้ายปุ๊บหมายความว่าอะไรผมไม่ต้องต้องให้ชุมชนเลือกอีกว่าคุณจะหาซอยไหนตรอกไหนถนนไหนหรือแอเรียไหนพื้นที่ไหนเนี่ยให้เขาไปขาย
อืม
ถ้าตกลงกันได้ก็ย้ายไป ถ้าตกลงกันไม่ได้หาบเร่แผงลอยก็ต้องย้ายออกเราก็ต้องบังคับใช้กฎหมายนะครับแล้วคราวนี้จะแก้ปัญหายังไง เนื่องจากว่ากรุงเทพเราเองเนี่ยมีที่ดินว่างเปล่าเยอะแยะ นะครับถ้าคุณไปสังเกตเนี่ยขับรถตามหมู่บ้านเนี่ยมีบ้านร้างหรือมีที่ดินเปล่าเยอะแยะเราต้องเอาที่ดินเปล่าเหล่านั้นน่ะมาพัฒนาให้เป็นตลาด นะครับผมก็เลยมีนโยบายที่ว่าเอ๊ะเราไปคุยกับทางธนาคารได้ไหมนะครับออกเป็นแคมเปญที่ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ คนที่มีที่ดินร้างร้างว่างเปล่าเนี่ยนะครับไปทำตลาดซะ นะครับและยังไง ได้ดอกเบี้ยต่ำเราก็ย้ายหาบเร่แผงลอยตลาดทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ที่ตลาดนัดใหม่แห่งนี้ แล้วกรุงเทพมหานครช่วยอย่างหนึ่งคือช่วยในการประชาสัมพันธ์ ผมก็ให้รถเทศบาลประชาสัมพันธ์เลยมีตลาดนัดเปิดใหม่หาบเร่แผงลอยย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะได้ย้ายเข้าไปใช้ในพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์และก็ทำให้เกิดการจ้างงานที่ถูกต้อง นะครับก็คือย้ายตลาดไป
อืม
นะครับ
ครับคุณโจโทษทีคุณโจพักอยู่แถวไหนฮะ
ตอนนี้พักอยู่แถวลาดพร้าวครับ
คุณโจเคยเคยเห็นพื้นที่ใต้ทางด่วน ตรงเส้นรามอินทราไหมใต้ทางด่วนตรงวัชรพลอ่ะ
เคยเห็นครับ เคยเห็นครับ
อ่าเขาไปปรับปรุงพื้นที่ใต้ทางด่วนหรือตรงสีลมก็มีใต้ทางด่วนตรงสีลมทำเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อป เคยเคยเห็นไหม
ครับ เคยเห็นครับ
แล้วเปิดอยู่ได้ไม่กี่เดือน ตอนเนี้ยโอ้โห รกร้างกลายเป็นฝุ่นเฟินขยะสกปรกแล้วไม่มีผู้ประกอบการไปขายของเลย ทั้งนั้นที่ทำล็อกทำที่กั้นอะไรอย่างดีเลยนะมีจุดจอดมีอะไรแต่มันไม่ work นะคุณโจคุณโจถ้าถ้าถ้าคุณโจได้ไปแก้เนี่ยคุณโจทำไง
คืออย่างนี้ คือผมต้องมองว่าจุดนั้นมันควรจะเป็นอะไรไง
อืม
คืออย่างผมมองแล้วถ้าเป็นที่ตรงกลางตรงให้ชนสัญจรไปมาเนี่ยมันเดินไปสะดวกหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมมองตรงนั้นน่ะผมอยากจะทำเป็นจุดจอดแล้วจรนะ
อืม อื
ในมุมมองผมนะ
มได้ทางด่วน
คือ คน คนอยากจะออกจากบ้านน่ะถูกไหมแต่ถามว่าโอ้ยปากซอยไกลเหลือเกินเพราะเราไม่ได้มีผังเมืองที่ดี ขี่จักรยานไปแล้วกัน
อืม
พอขี่ไปถึงปากซอยโอ้ยทำไงดีอะไม่มีที่จอดรถดังนั้นน่ะคุณต้องเอาพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยมาพัฒนาให้มันเหมาะสมก็คือฟังก์ชันเนี่ยมันควรจะถูกต้องกับสถานที่
อืมอืมอืม
นะครับฉะนั้นอ่ะมันต้องดูด้วยคือผมก็ไม่เข้าใจวิสัยทัศน์ของคนที่คิดอะไรพวกนี้ขึ้นมานะเขาได้มีการทำ feasibility study หรือเปล่าหรือมีการ
อืมอืม
ประเมินเบื้องต้นหรือเปล่า คือถ้าคุณ
ฮะ
ทำงานแบบฉันอยากทำก็ทำเนี่ยมันคือไม่มีหลักการบริหารมาช่วยเนี่ยประเทศเรามันก็
ครับ
เป็นอย่างนี้ครับใช้เงินไปแบบเปล่าประโยชน์เพราะไม่มีหลักการบริหารมาช่วยเลย
อืมอืม ฮะ อ่าอ่าจริงๆนโยบายของคุณโจก็ยังมีอีกหลายด้านนะฮะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผม
ในส่วนของคุณโจ
เสริมหน่อยแล้วกันเสริมหน่อย
อ่าอ่าอ่าฮะ
ให้มันครบเพราะว่าผมอ่ะอยากจะให้แบบเอ๊ะทำไมคนนี้เนี่ยวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะเบอร์ห้าเนี่ย ถึงกล้ามาเปิดตัวและถึงกล้าทำนโยบายที่มันแบบ ไม่เหมือนคนอื่น
อืม
เพราะผมทนไม่ไหวผมต้องขออาสามานะครับคราวนี้มาลองดูนโยบายบริหารจัดการน้ำบ้างผมก็ไม่เหมือนคนอื่นอีก ผมเนี่ยจะให้สำนักระบายน้ำเนี่ยไปจ้างที่ปรึกษามาออกแบบโครงการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการนะครับเอาคนที่มีข้อมูลมีความรู้และประสบการณ์เนี่ยมาทำงานด้วยกัน Put the right man to the right job นะครับไม่ใช่สี่ปีเปลี่ยนผู้ว่าทีเปลี่ยนนโยบายที มันก็ไม่ต่อเนื่องและไอ้ที่สำคัญเนี่ยไอ้คนที่มาเสนอเรื่องการแก้ปัญหานโยบายน้ำคุณมีข้อมูลหรือเปล่าคุณมีความรู้หรือเปล่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่าก็ไม่ใช่ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าเรากำลังเลือกคนแบบเนี้ยมาทำอะไร มันมันมันหลักการบริหารมันมันไม่ใช่เลยนะครับยังมีอีกนะครับ
อืม
หลักการเรื่องของการปราบปรามคอร์รัปชัน
อืม
ทุกคนบอกเลย มันจะโปร่งใสบริหารดี คำโปรยสวยๆเนี่ยผมเจอทุกปี แม้กระทั่งรัฐบาลชุดนี้ก็บอกนะครับ
อืม
ดีโปร่งใสนะครับแล้ววิธีปฏิบัติมันคือยังไงมันชัดเจนหรือเปล่า ผมจะเป็นนโยบายแบบนี้เลยว่าผมเนี่ยจะทำงานร่วมกับองค์กรอิสระเช่น Anti Corruption Organization of Thailand หรือ เอ ซี ที Act
อืม
นะครับอันเนี้ยผมเคยไปร่วมงานกับเขานะครับในปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
อืม
ผมว่ามันช่วยจัดการเรื่องปราบปรามคอร์รัปชันได้ดีได้ดีเลยนะครับคนแจ้งเบาะแสก็จะปลอดภัยเพราะเขามีขั้นตอนที่ปฏิบัติการเนี่ยรัดกุมนะครับ และผมจะเป็นคนประสานงานกับองค์กรอิสระเหล่านี้ด้วยตัวเองดังนั้นเนี่ยมั่นใจว่าผมดูแลแน่ ผมอยากจะเพิ่มอย่างหนึ่ง ผมอยากจะตั้งค่าหัวตัวผมเอง
อืม
ใครมีหลักฐานว่าผมทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
อืม
ผมให้เงินรางวัลนำจับไปเลยห้าล้านบาทตามเบอร์เลขที่ผู้สมัครผมเบอร์ห้า
อืม
ผมอยากจะเพิ่มอย่างนี้เลยให้มันมั่นใจว่า ผมไม่ได้คิดจะเข้ามาโกงแน่นอน
อืมทำโครงการให้ผู้ว่าวีรชัยต้องเซ็นทอนสามสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
ถ้าเอกชนรายนั้นไปแจ้ง
ถ้ามีหลักฐาน ได้ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้อีกห้าล้านใช่ถ้ามีหลักฐานเนี่ยได้อีกห้าล้านไปเลย
ไปแจ้ง อ่า เออเอามั่นใจอย่างนั้นเลย
เอาเลย มั่นใจคืออย่างนี้ ผมเนี่ยอยู่บ้านนอนเฉยๆก็ได้ คุณเข้าใจไหมผมจะไปให้คนน่ะด่าผมทำไมว่าอุ้ยเบื่อพวกนักการเมืองคิดจะเข้าไปโกงอีกแล้ว
อืม
ผมอยู่บ้านนอนเฉยๆก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องเปลืองตัว ผมมั่นใจเลยว่าเอาไปเลยห้าล้านเอาหลักฐานมาเอาไปเลยครับ
อืม อืม
มั่นใจครับ
โอ้โห เอออันอันนี้อันนี้
นักการเมืองรุ่นใหม่
เออเออ
มันต้อง hardcore มันต้องรุนแรงมันต้องชัดเจน มันต้องเห็นเป็นจำนวนเงินหรือจำนวนของจำนวนเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่
อืมอืม
ดีดีทำได้อย่างเงี้ยไม่เอาละผมพอละ
อืม เออ
นะครับ
คาดหวังยังไงกับผลการเลือกตั้งครั้งนี้ฮะ
คาดหวังเนี่ย วันนี้เนี่ย
อืม
ผมมั่นใจมากว่าผมจะได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร อย่างแน่นอนเพราะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณวีรชัย
มั่นใจจริงๆ
เอาจริง
จริง คืออย่างนี้ผมผมว่าอย่างนี้เพราะกระแสตอบรับเนี่ยเฮ้ยมันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆผมฮึกเหิมเพราะอะไร คือผมอ่ะมีคนมาติดตามผมเนี่ยผมยังไม่ได้ลงพื้นที่ไม่ได้ทำอะไรมากเนี่ยสามสี่พันคนละมีคนมาให้กำลังใจผมทั้งนั้นที่ผมเนี่ยไม่มีชื่อเสียงไม่มีฐานเสียงไม่มีพรรคการเมืองหนุนหลังไม่ได้เป็นพวกอีแอบทำตัวเป็นผู้สมัครอิสระแต่มีพรรคการเมืองหนุนหลัง
อืมอืม อืม
แต่คนที่สนับสนุนผมเนี่ยเป็นพลังบริสุทธิ์ของคนกรุงเทพเพราะเขาอยากได้นโยบายที่ถอดแบบมาจากมหานครชั้นนำของโลกคือเขาไปเสิร์ช Google เขาก็จะเห็นว่าปัญหาเนี่ยเขาแก้กันแบบนี้นะครับคนที่มีวิสัยทัศน์คนรุ่นใหม่ไฟแรงที่ไร้คอร์รัปชันคนที่มีความสามารถและเป็นผู้บริหารจัดการมืออาชีพแบบผม ผมว่ามันตรงใจกับคนทำงานแล้วก็คนรุ่นใหม่กระแสตอบรับผมดีมากจริงๆ
อืม
นะครับ และเนี่ยผมเอาทุกนโยบายของผมเนี่ยไปเทียบกับซุปเปอร์โพลที่เขาเพิ่งทำมาล่าสุด
อืมอืมอืม อืม
นโยบายของผมอะตอบโจทย์ทุกข้อเพราะอะไรผมหยิบมาจาก Smart City ยังไงมันก็ต้องตอบโจทย์ทุกมิติผมยังงงเลยผู้สมัครบางคนเนี่ยลงมาตั้งเป็นเป็นเป็นนักการเมืองมานานเนี่ยเฮ้ยมิติของการพัฒนาเมืองคุณยังมาไม่ครบเลย
เรียนเสร็จต้องจริงจังแล้วหลังจากกยสั่งให้ทำแล้วเห็นไหม
นะครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
คือเดือนหน้าเนี่ยพอผมจะเริ่มลงพื้นที่เนี่ยผมคิดว่านโยบายของผมเนี่ยจะเข้าถึงชาวกรุงเทพมากขึ้นและผมมั่นใจว่าพวกเขาอ่ะอยากได้ผมเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ
อืม อืม
สโลแกนใหม่ของผมก็คือลองเลือกผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการมาเป็นผู้ว่า แทนพวกเก่งเสนอหน้าที่สี่ปีมาไหว้ทีหนึ่งดูไหมครับ
โอ้โหโอ้โหแรงนะเนี่ยคุณโจ แรงนะเนี่ย
มันคือ inner
ฮะ
มันคือ inner ที่ผมอ่ะ ทนอยู่ในกรุงเทพมา ยี่สิบ ปีแล้วทำอะไรไม่ได้ครับ
เออเออแล้วแล้วลงพื้นที่คุณโจจะมีทีมงานมีคนถือป้ายมีรถแห่อะไรอย่างงี้ไหม มีทีมงานเดินกันเป็นขบวนอะไรอย่างงี้ไหม
ผมจะอธิบายว่าผมจะมีอะไรบ้างเนาะ
เออ
ผมจะไม่มีป้ายใหญ่ๆเพราะผมเกลียด ผมจะไม่กลืนน้ำลายตัวเองที่ป้ายใหญ่ๆไว้โอ้ยเกะกะฟุตบาทผมมองไม่เห็นป้ายรถเมล์ผมมองไม่เห็นวิสัยทัศน์ในการขับขี่ผมจะไม่มีป้ายเลยเพราะผมเกลียดผมจะไม่กลืนน้ำลายตัวเอง
อืม อืม อืม
สองรถแห่เนี่ยผมถามแม่ผมกับพ่อผมว่าป้ามามีรถแห่เนี่ยเลือกไหมป้ามาบอก
อืม
ไม่เลือกหรอกผมก็ไม่รู้จะทำไปทำไมว่า
อืม อืมอืมอืม
รถแห่มันไม่มีประโยชน์นะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยผมเป็นผู้บริหาร ผมไม่ได้ทำอะไรแบบสิ้นคิด ผมใช้ข้อมูลมาตัดสินใจนะครับนิด้าโพลทุกปีนะครับทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง คนกรุงเทพดูผู้ว่าที่นโยบาย ดังนั้นเนี่ยถ้านโยบายมันไม่ถึงเนี่ยเอารถแห่ไปให้เขาก็ไม่สนใจถูกไหมฮะเขาอยากจะรู้นโยบายเราเป็นยังไง
อืม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่มีรถแห่ไม่มีป้ายแต่ผมเนี่ยจะเดินไปแนะนำตัวแล้วแจกใบปิดใบปลิวของผมซึ่งในใบปลิวของผมเนี่ยจะมีนโยบายพร้อม คิว อาร์ code เพราะว่าใบปลิวมันใบเล็กเนาะคนมันไม่สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ผมก็จะแนะนำเขาว่า
อืม อืม
ผมเบอร์ห้าวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะสามารถที่จะไปดูนโยบายที่แก้ปัญหาของคนกรุงเทพได้ตามนี้นะครับและถ้าคุณมีข้อเสนอแนะติชมคุณเข้า คิว อาร์ code ก็มาคุยกัน นะครับผมอยากให้ประชาชนกรุงเทพเนี่ยได้ไปดูนโยบายของผมก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเลือกใคร
อืม อืมเอาละฮะวันนี้ได้รู้จักตัวตนแนวคิดนโยบายของคุณวีรชัยเบอร์ห้าแล้วแต่ถ้ามีภาพลงพื้นที่ก็ส่งมาให้ผม อ่าผมก็จะได้
ได้ได้ได้เลยครับ
อ่า นะฮะ
ก็คืออย่าง อย่างวันวันที่สองเนี่ยพี่ที่เขามาเนี่ยเขาจะพาผมไปเดินกระทรวง ตอนแรกผมก็ยังงงว่าเอ๊ะจะไปเดินกระทรวงเหรอแต่ปกติเขาต้องไปเดินสื่อเนาะเขาบอกเนี่ยไปฝากตัวรอเลยคุณได้แน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
ผมว่าไม่รู้มันรู้มันเขามั่นใจอะไรผมก็อ่ะเชื่อครับเชื่อครับ
เดี๋ยวคุณคุณชายสุขุมพันธ์เขาได้ล้านสอง ตอนที่
ครับ
ที่เลือกผู้ว่า คุณวีรชัย ตั้งเป้าเท่าไหร่ เอาจากใจจริงเลย
คือ คือผมคำนวณเอานะคือผมเป็นเป็นผู้ว่าจากจากนักบริหารนะผมก็คำนวณว่า
อืม
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลือกคนจากนโยบาย แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่เลือกตั้งถูกก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเรามีประมาณสี่
อืม
สี่ล้านเสียงถูกไหมฮะ ฉะนั้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ตีไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเอ่อสองล้าน แล้วก็บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณล้านสองถ้าคิดแบบง่ายๆก็น่าจะประมาณล้านสองเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะผมหวังว่า คนที่เบื่อปัญหากรุงเทพแบบผมเบื่อนโยบาย นักการเมืองแบบสิ้นคิดอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันไม่มีวิสัยทัศน์เนี่ยแก้ปัญหา ยี่สิบ ปีแล้วยังแก้ปัญหาเรื่องเดิมเหมือนเดิมเนี่ยมันไม่ใช่ละ
โอ้ อืม
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางคนเนี่ยผมยังงงเลยคุณไม่ได้มีความจริงใจในการที่จะมาลงเลือกตั้งเลย
อืม
คุณมีพรรคการเมืองหนุนหลังคุณยังมาเป็น อีแอบอีก อย่างนี้มันก็ไม่มีความจริงใจแล้วแบบการที่คุณจะเข้ามา คุณก็ต้องมีความจริงใจให้กับประชาชนแล้วไม่ใช่มาทำแบบนี้
อ่ะ
นะครับ
สุดท้ายสุดท้ายคุณวีรชัย เปิดตัวในฐานะผู้สมัครผู้ว่ากทม การเมืองครั้งแรกเนี่ยเป็นการปูทางไปสู่การเล่นสนามใหญ่หรือเข้าเป็นสมาชิกพรรคไหนหรือแกรนด์โอเพนนิ่งให้คนเห็นเราหรือเปล่า
คือตอนนี้เนี่ยผมอ่ะไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นละผมเนี่ยจะมุ่งเน้นที่ จุดเนี้ยผู้ว่ากรุงเทพมหานครให้ดีที่สุดก่อนนะตอนนี้ผมไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยไม่ได้คุยเรื่องเรื่องนี้กับใครเลย นะครับเพราะผมคิดว่าตรงเนี้ยผมได้แน่
อืม อืม
นะครับ
นะเป็นกำลังใจให้คุณวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะผู้สมัครเบอร์ห้านะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากคุณวีรชัยครับ
ครับผม ครับก็ขอบคุณคุณภานุพงศ์นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ฝากเบอร์ห้านะครับวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะผู้สมัคร
ครับ
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับพรรคอิสระนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็น อี แอบ นะครับก็ฝากตรงนี้ไปพิจารณาด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ